เป็นชั้นลอย
บันได ขึ้นไปเป็นชั้นลอย
เป็นชั้นลอย
เดี๋ยวขึ้นขึ้นไปดูได้ไหมฮะ
ได้อยู่ได้
ได้ได้ได้นะครับเดี๋ยวโอเคผมขออนุญาตขึ้นไปหน่อย
ได้ ค่ะ
เนี่ย
เป็นชั้นลอยไว้สำหรับนอน
อ๋อครับ
เวลา
อ๋อฮะ ตรงนี้ชั้นลอยนะครับหน้าต่างมีบานเกล็ดอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปทะลุฝั่งนี้ ก็บันไดขึ้นมาก็มันเป็นบันไดเล็กๆนะฮะสูงพอสมควรนะครับ เป็นห้องใต้หลังคาที่สูงพอสมควร สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำบ้านหลังเล็กบ้านสวนหลังเล็กนะครับซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ของ พี่ทัศนีนะครับที่อยู่ในเมืองยะลา นะฮะพื้นที่ตรงนี้ผมเคยมาทำคลิปเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับตอนนั้นบ้านยังไม่มีเป็นแค่สวนนะครับเป็นแค่สวนแต่ตอนนี้บ้านหลังนี้เกือบเสร็จนะฮะแต่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์เขายังมีรายละเอียดอีกหลายอย่างที่จะ ต้องลงไปนะครับแต่วันนี้เราจะมาแนะนำก่อนว่าบ้านหลังนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วก็มีงบประมาณการก่อสร้างรวมทั้งแบบที่ออกมาเนี่ยใครเป็นคนออกแบบนะครับเป็นบ้านหลังที่สวยงามก็พอสมควรนะฮะผมเท่าที่ดูอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ก็ยืนอยู่กับเจ้าของบ้านนะครับพี่ทัศนีนะฮะพี่ทัศนีก็วันก่อนเราเคยสัมภาษณ์กันในเรื่องสวนแล้วตอนนี้มาเป็นบ้านนะฮะเป็นบ้านบ้านสวนหลังเล็ก ๆ หลังนี้นะครับอันนี้ใครออกแบบครับ
ออกเองค่ะ
อ๋อพี่ออกเองนะครับเป็นเขาเรียกทรงอะไรทรงที่ที่เราออกนี้เรียกว่าทรง
ออกเองค่ะ จริงๆก็ไม่ได้อะไร ก็คือประมาณขนำขนำเขาก็ทำกันแบบนี้แหละ
อืม อ๋อทำเป็นขนำบ้านหลังเล็กบ้านในสวนหลังเล็กๆนะครับ
ค่ะค่ะก็ประมาณนี้แหละก็ทรงจั่วประมาณนี้ไม่
อืมครับ อ่าเป็นทรงจั่วนะฮะ
ไม่ได้พิถีพิถันอะไรที่
นะฮะ นะ
ค่ะ
ก็ดูดูดูจากดูจากอันนี้อันนี้งบประมาณที่เราวางไว้เนี่ยเท่าไหร่ครับ
สามแสนพร้อมโรงรถค่ะ
อืมครับผมสามแสนพร้อมลงรถนะฮะ
สามแสน ค่ะ
วัสดุก็เป็นวัสดุเอ่อมีทั้งเหล็กมันมีเหล็กเหล็กก็ผสมกับไม้เชอร่านะฮะไม้เชอร่าแล้วก็หลังคาหลังคานี้จะเป็น
ค่ะ อ่า
หลังคาจะเป็นอ่าเมทัลชีตนะครับเมทัลชีตอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ข้างในข้างในบ้านนี่มีมีหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ
อันนี้สามจุดห้าเดี๋ยวนะ
เปิดประตูบ้านเข้ามานะประตูประตูจะเป็น เป็นบานเลื่อน ประตูบานเลื่อนนะครับ
ค่ะ
ประตูบานเลื่อนแล้วก็ข้างในเป็นบ้านหลังเล็กๆนะฮะเป็นห้องเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ
อันนี้เป็น อุ้ยเสื้อผ้านั่นเต็มเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรทางนี้นี่ก็จะเป็นเตียงนอนเตียงนอนเราเราจะวางกั้นกั้นมีอันนี้เขาเรียกว่ากั้นกั้นไว้เป็นฉากเอ่อเป็นฉากกั้นไว้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ อ่าบันไดเนี่ย
เป็นชั้นลอย
บันได ขึ้นไปเป็นชั้นลอย
เป็นชั้นลอย
เดี๋ยวขึ้นขึ้นไปดูได้ไหมฮะ
ได้อยู่ได้
ได้ได้ได้นะครับเดี๋ยวโอเคผมขออนุญาตขึ้นไปหน่อย
ได้เลย ค่ะ
เนี่ย
เป็นชั้นลอยไว้สำหรับนอน
อ๋อครับ
เวลา
อ๋อฮะ ตรงนี้ชั้นลอยนะครับชั้นลอยอ๋อมีที่นอนปูไว้นะฮะ เป็นชั้นลอย คุณผู้ชมครับตรงนี้ก็จะเป็นชั้นลอยคล้ายๆกับห้องใต้หลังคาเนี่ยนะฮะ
ประมาณนั้นนะ
อ่าครับห้องห้องใต้หลังคาเป็นชั้นลอยห้องใต้หลังคา ก็แบบนี้ดีมากนะฮะสวยมากนะครับ ออกแบบมาได้สวย
ลมมันโกรกดีค่ะ
อ่าครับใช่
นอนนอนนอนลมจะโกรกดี
เพราะว่าออกแบบให้หน้าต่างมีบานเกล็ดนะครับมีออกแบบ หน้าต่างมีบานเกล็ดอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปทะลุฝั่งนี้ เป็นชั้นลอยแต่คนนอนนี่ต้องไม่นอนดิ้นมากนะฮะ <laughs> ก็ตรงนี้จะเป็นชั้นลอยนะครับเนี่ยนะฮะ จะเป็นเหมือนกับห้องใต้หลังคานะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นห้องใต้หลังคาอ่า มีชั้นลอยเป็นห้องนอนใต้หลังคานะฮะ ก็สูงพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่นอนเนี่ยต้องไม่นอนดิ้นมาก <laughs> แล้วก็ต้องรู้ตัวเสมอนะครับแต่ก็มีมีฝากั้นอยู่ไม่เป็นไรนะฮะ นะครับถ่ายยังไงถึงจะเห็นนะก็ก็เห็นพอสมควรนะฮะแล้วก็ไฟไฟก็เป็นโคมไฟ กลางคืนนี้น่าจะสวยนะครับกลางคืน มองออกไปทางนี้ก็จะเห็นสระน้ำด้านหลังบ้านนะครับ นี่เป็นสระน้ำด้านหลังบ้านที่มองผ่านบานเกล็ดออกไป ก็เป็นแบบบ้านที่น่ารักน่ารักนะครับหลังเล็กๆน่ารักน่ารัก ก็บันไดขึ้นมาก็เป็นบันไดเล็กๆนะฮะสูงพอสมควรนะครับ เป็นห้องใต้หลังคาที่สูงพอสมควร นะฮะ นี่ก็เป็น บ้านอีกหลังหนึ่งที่พาคุณผู้ชมมาชมนะครับ ก็ เวลาลงบันไดนี่ผมต้องถอยหลังลงนะฮะเนื่องจากบันไดนี่ค่อนข้างที่จะแคบ นะครับ ต้องถอยหลังลง นะฮะ ถอยหลังลง ถัดจากห้องนอนมาก็จะเป็นห้องน้ำเลยนะครับ ก็ห้องน้ำนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นห้องน้ำ โอเคออกห้องน้ำนะฮะ ก็เป็นห้องน้ำนะครับห้องนอน ถัดจากห้องนอนมาก็จะเป็นห้องน้ำ พอหลังจากนี้ก็จะทะลุออกมาระเบียงหลังบ้านเลย นะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นระเบียงหลังบ้านเอาไว้นั่งเล่นนะฮะ ก็ออกมาก็เป็นระเบียงหลังบ้านนะครับเอาไว้นั่งเล่นนะครับ ก็เป็นอีกแบบบ้านหลังหนึ่งที่เป็นบ้านสวนที่ได้อยู่นะครับน่าอยู่น่าอาศัย ช่วงเย็นๆอย่างนี้ก็ลมพัดเย็นสบายนะฮะ อันนี้บ้านยังไม่เสร็จนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าบ้านยังไม่ยังไม่เสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยังจะมี ยังจะต่อออกมาเป็นหลังคาระเบียงอีกนะครับ ต้องบอกว่าอากาศดีบรรยากาศดีมากนะฮะเย็นๆช่วงเย็นๆของบ้านหลังนี้ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับเป็นสวนสวนเล็กๆสวนใหญ่นะไม่ใช่สวนเล็กแต่บ้านหลังเล็กกลางสวนใหญ่นะครับ
เดี๋ยวนะ
ขนาดบ้านหลังนี้กี่เมตรนะครับ
สามจุดห้าค่ะสามจุดห้าเมตร
สามจุดห้า สามจุดห้า ยาว
ยาวประมาณแปดเมตรรวมรวมระเบียงนะคะ
แปดเมตร รวมระเบียงอ่ารวมระเบียง
อ่ารวมระเบียงหน้าหลัง
อ่ารวมระเบียงหน้าหลัง
ค่ะ รวมระเบียงหน้าหลัง เป็นเป็นขนำอะเป็นขนำไม่ไม่ไม่ใช่บ้าน
อืมใช่ใช่เป็นขนำขนำเล็กๆอ่าขนำเล็กๆเป็นบ้านบ้านในสวนหลังเล็กนะฮะ
ขนำเล็กๆค่ะค่ะ
อ่าต่อไป
อีกสักสามปีน่าจะพอต้นไม้ใหญ่น่าจะร่มรื่นดีค่ะ
ครับผม อืมครับ ใช่ใช่ แล้วต่อไปจะต่อเติมตรงไหนอีกฮะ
อาจจะต้องมีครัวนิดนึง
อ๋อตรงครัวครัวด้านหลัง
มีเป็นครัวนิดนึงค่ะ
อืมครับ
เพราะบางทีเวลานอนเวลานอนที่นี่ค้างที่นี่
อ่าครับ
มันลำบากหน่อย
อืมต้องทำครัว
ถ้าไม่มีที่กิน
ครับผมใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือบ้านสวนอีกหลังหนึ่งนะครับบ้านสวนหลังเล็กๆที่ผมมาแนะนำวันนี้นะครับเป็นบ้านสวนของพี่ทัศนีนะฮะก็ตอนนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ข่าวว่าเวลากลางคืนเนี่ยจะไฟสวยมากนะฮะเดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมาถ่ายช่วงกลางคืนให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะพร้อมกับการตกแต่งที่สมบูรณ์แบบกว่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ march tv อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ